หนาวมากเลยทุกคนตอนนี้เฮา น่าจะจักโมงกับบ่ฮู้เนาะโทรศัพท์เฮาเอาไว้เบาะรถเนาะเพราะว่ายานฝนตกห่ำเนาะสภาพเฮา
เปียกหมดเลย
เปียกหมดเลยเนาะแต่เฮาก็สิเมื่อเนาะพุ่นน่ะเบิ่งฝนอยู่ทางล่างพุ่นเนาะอันขาวๆให้เป็นฝนหมดนะทุกคนตอนนี้เฮาอยู่ท่ามกลางฝนเนาะเฮาบ่ฮู้ว่าอีกจักนาทีเฮาจึงสิไปหลุดพ้นจาก ทางดินแดงนี้เนาะคืออีก จักชั่วโมงก็บ่ฮู้เนาะ2 ชั่วโมงคุณบอกเนาะเพราะว่าเฮาได้คอยไปเนาะทางกระดังที่ทุกคนเห็นนี่แหละนะ นี่แบบนี้เนาะ ป้าทุกคนนิ่งเบิ่งขี้เฟือเห็นมันไล่เลยก็อยู่พี่น่ะ ป้าทุกคนเบิ่งเลย งามขนาดขี้เฟือนะ อยู่ล้องชานบ่เห็นเนาะแต่ว่าอยู่พี่เห็นเนาะเพราะว่าอยู่พี่อยู่ไกลภูแหงเนาะป้าไล่ลุดๆเลยนะทุกคน งามขนาดเนาะไปตอนนี้เฮากำลังสิเดินทางเมือแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศแคมบ้านไปให้ทุกคนเบิ่งเนาะเพราะว่าตอนมาหันเฮาบ่ได้ถ่ายเนาะแล้วเฮาก็เลยสิถ่ายตอนเมือให้ทุกคนเบิ่งนะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกเนาะเฮากำลังสิออกเมือตอน 2:30เนาะ ไป ตอนนี้อากาศดีเนาะทุกคนเพราะว่าฝนตกหากะเช้าเนาะ เย็นๆหน่อยนึง บ้านก็ประมาณนี้เลยเนาะทุกคน เฮาอาจจะได้แข่งฝนเมือเนาะเพราะว่า เฮาถ้าเฮาบ่เมือตอนนี้เฮาก็ย้านเนาะเพราะว่ามันค่ำละ เบิ่งพุ่นน่ะคันอยู่อัน ให้หันบอกว่าเลยเนาะขวบคักเนาะ หลังมีประมาณ100กว่าหลังคาเฮือนเนาะ ประชาชนกะ เฮ็ดให้เป็นส่วนหลายเนาะแล้วก็ ปลูกหมากสลีปลูกมังมันตามให้ตามภูเนาะ บ้านกะ ใหญ่กว่า บ้านพลม่วงเนาะใหญ่กว่าบ้านน้องลี่อยู่ อยู่นี่นะ ขี้เฟือน่ะ โอ้ย ทางอยากเปื้อนเปื้อนได้แล้วเนาะเพราะว่า ฝนตก อยู่พี่ยังบ่ทันมีมากไม้ขายเทื่อเนาะทุกคนเพราะว่าอัน มันออกไปเอาอยู่เขตล้องชานยากเนาะอยู่พี่บ่มีตลาดเด้อ ตลาดกะไซ ซื้อไปซื้ออันอยู่ตลาดล้องชานเนาะทุกคน มีกะมีแบบห้านน้อยๆเนาะเป็นห้านค้าขายเครื่องแห้งธรรมดาเนาะ ซีนกะบ่มีขายเนาะอยู่พี่เนาะ มักไม้กะบ่มีเนาะ แล้วก็อันประชาชนแม่นอันมัก ปลูกยางเนาะอาศัยปลูกยางพาราเป็นอาชีพหลักเนาะ เพราะว่าส่วนหลายเป็นประชาชนเนาะเป็นพนักงานของรัฐหั้นแม่นส่วนน้อยเนาะ นี่เป็นร้านขายเครื่องก็ประมาณนี้เลยเนาะ หันเนาะทุกคนสิ่งที่ทุกคนเห็นขาวๆอยู่หันแม่นภูเนาะภูที่ฝนกำลังตกอยู่ภูพ้นแต่ว่ามันบ่มาฮอดบ้านพี่เนาะแล้วมันก็เลยเป็นสีขาวอยู่แบบนั้นเนาะอยู่ตามอยู่ชนบทนี้สิสังเกตแบบนี้เลยนะทุกคน ถ้าบ่อนใดบ่มีภูก็คือตกมาเลยเฮาสังเกตบ่ได้นะหรือว่าคนที่อยู่ พุ่นก็อาจจะฮู้วิธีสังเกตต่างหากเนาะโอ้อาบน้ำเด็กน้อยอาบน้ำเนาะ นี่เนาะร้านค้าก็ประมาณนี้แหละเนาะ เป็นบ้านของ ชนเผ่าอีเมียนอ้อ <laughs> เด็กน้อยอาบน้ำ สาวสายมีซับใน ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคน ช่วงโควิดหันเพิ่นสิมายามเนาะ นี่เพิ่นสิเฮ็ดบ่อนยามอยู่นี่เนาะเพื่อบ่ให้คนในออกแล้วก็บ่ให้คนนอกเข้าเลยเนาะ นี่เนาะบ่อนนี้เป็นบ่อนที่เพิ่นยามเนาะแต่ปัจจุบันนี้เพิ่นบ่ได้ยามแล้วเนาะ นี่ค่ะเห็นภูขาวๆหันแม่นอันฝนกำลังมาเนาะทุกคน โอเคเดี๋ยวคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเนาะเพราะว่าน้องลี่ท่านมีเวลาน้อยบ่ทันได้ถ่ายอัน ย่างอ้อมบ้านเลยเนาะเพราะว่าฝนตกเนาะถ่ายนั่นถ่ายนี่แล้วแล้วก็ฝนตกเนาะแล้วเฮาก็เลยว่าฮอด2:30แล้วเฮาก็เลยว่าสิเดินทางกลับเลยเนาะเพราะว่าฝนก็ตกแน่เนาะอาจจะได้แข่งฝนเมื่อเนาะถ้าอัน เฮาบ่ออกเมื่อตอนนี้ก็ย้านมันค่ำโพดเนาะเพราะว่าระยะห่างระหว่างบ้านนี้มัน แบบค่อนข้างว่าไกลเนาะแล้วเฮาก็ย้านแด่เนาะ ก็เลยว่าสิออกเมื่อตอนนี้เลยเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่เคยมาแด่เนาะแล้วเฮาก็ บ่ลึงทางถ้าลึงทางก็ อาจจะสบายแล้วก็ง่ายกว่านี้เนาะ อยู่หันแม่นฝนหมดเลยนะทุกคน แบบบ่เห็นเลยเนาะ ฝนอาจจะตกแฮงเติบเนาะระหว่างที่เฮาเมือนี้จังใดก็เดี๋ยวน้องลี่สิมาอัปเดตอาการให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะตอนนี้ขอขับรถเมือก่อนนะทุกคน ทุกคนตอนนี้เฮาแข่งฝนเมือนะนี่เดี๋ยวสิให้ทุกคนเบิ่งบรรยากาศเนาะตอนนี้พายุเข้าอีกแล้วเนาะทุกคนก็คือเฮาเดินทางมาได้ระยะหนึงเนาะหลังจากที่อัดคลิปไปละกาพอดีเดินทางมาได้ระยะหนึงละกา ฝนตกเนาะนี่ ทางมันเต็มไปด้วยน้ำเดี๋ยวนี้เลยทุกคน ตอนนี้เราเดินทางยากขนาดเนาะเกือบล่ม 2-3 เทื่อแล้วเนาะ นี่เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งเนาะเพราะว่า ตอนนี้อากาศดีเนาะเอ้าน้องนิ้ง โอ้นก งามขนาดเนาะ มีตูบแว่แต่เฮาบ่กล้าแว่บ่เคยมา
ต้องข้ามเลย เบิ่งสภาพทาง
อันตรายขนาด นี่ทุกคนทางมันจะเป็นแนวนี้เลยเนาะเป็นบวกแนวนี้เลย ถ้าทุกคน คือเบื้องนิ่งเบื้องสภาพเฮา
เปียกหมดเลย
เปียกหมดเลยเนาะแต่เฮาก็สิเมื่อเนาะพุ่นน่ะเบิ่งฝนอยู่ทางล่างพุ่นเนาะอันขาวๆให้แม่นฝนหมดนะทุกคนตอนนี้เฮาอยู่ท่ามกลางฝนเนาะเฮาบ่ฮู้ว่าอีกจักนาทีเฮาจึงสิไปหลุดพ้นจาก ทางดินแดงนี้เนาะคืออีก จักชั่วโมงก็บ่ฮู้เนาะ2 ชั่วโมงคุณบอกเนาะเพราะว่าเฮาได้คอยไปเนาะทางกระดังที่ทุกคนเห็นนี่แหละนะ นี่แบบนี้เนาะ เอาเฮาสิออกไปเลยเนาะเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งนะ โอ้ทุกคนตอนนี้เฮามาฮอดบ้านนาไซแล้วเนาะเป็นหมู่บ้านหนึ่งอีกอะเนาะที่บ่ได้ห่างจากบ้านอันนั้นหลายปานใดเนาะแล้วก็เลยว่าเฮาก็บ่ย้านปานใดแล้วเนาะเฮาก็เลยมาอัดคลิปแคมทางให้ทุกคนเบิ่งนะก็ประมาณนี้เนาะบ่ฮู้ว่าอยู่อันนั้นพู้นสิตกบ่เนาะอยู่แถวล้องชานตัวเมืองล้องชานพู้นเนาะแต่ว่าอยู่นี่ตกเนาะทุกคนมาแวะถ่ายบรรยากาศแคมทางให้ทุกคนเบิ่งนะหนาวมากเลยทุกคนตอนนี้เฮาน่าจะจักโมงกับบ่ฮู้เนาะโทรศัพท์เฮาเอาไว้เบาะรถเนาะเพราะว่าย้านฝนตกห่ำเนาะเดี๋ยวคลิปนี้เฮาจะขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่ด้วยทุกคนโอเคเจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายนิ้งบ๊ายบายนิ้ง
บ๊ายบาย <laughs> หนาวมาก
บ๊ายบายหนาวเนาะทุกคนเฮาแข่งฝนมาสุดทางเลยเนาะเพราะว่าฝนตกแห้งขนาดเนาะน้องลี่เป็นคนไทยให้น้องลี่เป็นคนขับให้น้องนิ่งเป็นคนไทยเนาะเพราะว่าน้องลี่ก็เปลี่ยนน้องนิ่งขับเนาะตอนมาหันตอนไปน้องนิ่งขับแล้วเนาะโอเคบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเนาะ